จอมปราชญ์ยุทธภพกับค๊อกคาเทลข้ามเวลา ตอนที่ สิบสาม บททดสอบแรกในเงามืด สามวันจากที่วางแผนอย่างรัดกุม ไป๋เทียนและทีมออกเดินทางอีกครั้ง คราวนี้เป้าหมายของพวกเขาคือ ค่ายกลดูดกลืนวิญญาณ จุดแรกที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าทมิฬทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองหลวง บรรยากาศระหว่างการเดินทางเต็มไปด้วยความเงียบงันและตึงเครียด ทุกคนรู้ดีว่าภารกิจนี้อันตรายยิ่งกว่าที่ผ่านมา เจ้า พลังงานมารที่ถุงเงินตรวจจับได้มันเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเข้าใกล้ค่ายกล ถุงเงินส่งเสียงในความคิดของไป๋เทียน มีกองกำลังของเยี่ยนหมิงจำนวนมากซ่อนตัวอยู่ และพวกเขาเตรียมรับมือการบุกรุกไว้อย่างดี ไป๋เทียนพยักหน้า สีหน้าของเขาเรียบเฉย แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน เขาเหลือบมองไปที่คัมภีร์เทพยุทธโบราณที่ซ่อนอยู่ในอกเสื้อ ความหวังเดียวในการยุดยั้งพลังมารโบราณอยู่ในนั้น แต่เขาก็ยังไม่ได้เริ่มฝึกฝนวิชาในคัมภีร์อย่างจริงจัง เพราะเวลาที่กระชั้นชิด โจอี้เดินนำหน้าทีมด้วยสายตาที่คมกริบ เขาคอยตรวจตราทุกความผิดปกติของสภาพแวดล้อม ชิงหยวนเดินอยู่ตรงกลาง คอยระแวดระวังภัยจากทุกทิศทาง ส่วนซูเม่เคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบอยู่ด้านหลัง เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อย่างเข้าสู่ป่าทมิฬ แสงแดดก็ถูกบดบังด้วยเรือนยอดไม้หนาทึบ บรรยากาศเริ่มเย็นเยือกและชวนขนลุก ต้นไม้บางต้นมีเถาวัลย์สีดำคล้ำ พันรัดราวกับเส้นเลือด ส่งกลิ่นอับชื้นและพลังงานที่ผิดปกติ บ่งบอกว่าพลังมารเริ่มแผ่ซ่านเข้ามาถึงบริเวณนี้แล้ว ทุกคนระวังตัว มีกับดักซ่อนอยู่ ไป๋เทียนเตือนเสียงเฉียบขาด แทบจะในทันที ลูกธนูอาบยาพิษ พุ่งออกมาจากพุ่มไม้รอบด้านราวกับห่าฝน กับดักตะข่ายเหล็กขนาดใหญ่ถูกซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ร่วงหล่น กับดักหลุมพรางที่มีหนามแหลมซ่อนอยู่ตามเส้นทางเดิน ถอย ชิงหยวนตะโกน พลางชักกระบี่ออกมาฟาดฟันลูกธนูที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว สูเม่ใช้เข็มเงินทำลายกลไกของกับดักตะข่ายเหล็กจากระยะไกลอย่างแม่นยำ ส่วนโจอี้ใช้ธนูยิงไปยังจุดที่คาดว่าจะมีผู้ซ่อนตัวอยู่ เจ้ามีนักธนูซุ่มยิงอยู่บนต้นไม้สูงทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือสามคน และมีนักฆ่ากำลังจะโจมตีจากด้านหลัง ถุงเงินส่งสัญญาณเตือนอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ไป๋เทียนระเบิดพลังปราณอัศนีเมหมันออกมาห่อหุ้มร่างกาย เขาไม่เพียงแต่ปัดป้องการโจมตี แต่ยังมองหาหัวหน้ากลุ่มนักซุ่มโจมตีที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลัง ชิงหยวนจัดการกับดักเบื้องหน้า สู่เม่จัดการนักฆ่าที่มาจากด้านหลัง โจอี้ เจ้ากับถุงเงินจัดการนักธนูบนต้นไม้ ข้าจะจัดการกับดักที่เหลือและหัวหน้าของพวกมันเอง ไป๋เทียนออกคำสั่งอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ชิงหยวนใช้กระบวนท่ากระบี่วายุทลายเมฆาฟาดฟันกับดักและศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ละครั้งที่กระบี่กระทบกับพื้นดิน ก็เกิดร่องรอยการทำลายล้างเป็นวงกว้าง ต้นไม้บางต้นที่อยู่ในรัศมีถูกกระบี่ฟันขาดเป็นสองท่อน สูเม่เคลื่อนไหวราวกับเงาไร้ตัวตน เธอใช้วิชาม่านเงามรณะ หายตัวไปในความมืด แล้วปรากฏตัวขึ้นด้านหลังนักฆ่าแต่ละคน ก่อนจะใช้เข็มเงินสังหารอย่างรวดเร็วและไร้เสียง โจอี้ใช้ความสามารถในการยิงธนูที่แม่นยำเหนือมนุษย์ ร่วมกับถุงเงินที่คอยชี้เป้า อีกคนอยู่บนกิ่งไม้ที่สามจากซ้าย มีผ้าพันแผลที่แขนขวา ถุงเงินส่งข้อมูลให้โจอี้อย่างละเอียด ทำให้ธนูของโจอี้พุ่งตรงเข้าใส่เป้าหมายอย่างไม่พลาดเป้า ไม้แต่ละคนก็ร่วงลงมาจากต้นไม้สูงชันอย่างหมดสิ้น ไป๋เทียนเคลื่อนไหวท่ามกลางกับดักที่ซับซ้อน เขาใช้วิชาเท้าเมฆอัศนี หลบหลีกคมหอกที่พุ่งออกมาจากพื้นดิน และใช้พลังปราณทำลายกลไกของกับดักที่ซ่อนอยู่ ก่อนที่เขาจะพุ่งเข้าใส่ชายในชุดโคลมสีดำที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม ชายผู้นั้นใช้วิชาฝ่ามือโลหิตทมิฬโจมตีไป๋เทียนอย่างดุดัน ทุกครั้งที่ฝ่ามือกระทบอากาศ ก็เกิดเสียงแหวกอากาศ และพลังปราณสีแดงเข้มที่เต็มไปด้วยความมุ่งร้าย พลังปราณของเจ้ามาจากเยี่ยนหมิง ไป๋เทียนกล่าว พลางหลบหลีกการโจมตีอย่างรวดเร็ว แต่เจ้ายังห่างชั้นกับเขามาก ไป๋เทียนสวนกลับด้วยหมัดเหมันทะลวงเมฆา พลังปราณอัศนีเหมันที่เย็นยะเยือก พุ่งเข้าใส่ ชายผู้นั้นรับหมัดด้วยฝ่ามือโลหิต แต่ก็ถูกแรงกระแทกจนถอยร่นไปหลายก้าว ร่างกายสั่นสะเทือนด้วยความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้าสู่กระดูก การปะทะดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดไป๋เทียนก็สามารถเอาชนะหัวหน้ากลุ่มลงได้ ทีมของเขาได้ผ่านบททดสอบแรกในการบุกเข้าสู่พื้นที่ของค่ายกลดูดกลืนวิญญาณได้สำเร็จ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามที่แท้จริง จบตอนที่ สิบสาม